สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ สอนโดยครูวิลาวันช่วยนวลหรือครูนุชนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ที่บทที่หนึ่งนะคะ เรื่องรมและครนนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนมาแล้วด้วยกันนะคะสองเรื่องใช่ไหมคะก็คือ ตัวประกอบและการแยกตัวประกอบแล้วก็เรื่องของรมใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ หรือกรนนั่นเอง ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดหรือกรนนะคะ ก็จะหาได้ ดังนี้นะคะ หนึ่ง การหากรนโดยการหาผลคูณร่วม สอง การหากรนโดยการแยกตัวประกอบ สาม การหากรนโดยการหาร เดี๋ยวเราไปเรียนกันในแต่ละหัวข้อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง การหากรนโดยการหาผลคูณร่วม พหุคูณของจำนวนนับใดนะคะ เป็นผลคูณของจำนวนนับนั้น ซึ่งสามารถหารด้วยจำนวนนับนั้นได้ลงตัว ผลคูณร่วมของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะคะ เป็นจำนวนนับที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะคะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ เราจะใช้อักษรย่อก็คือกรนนั่นเอง และกรนของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะคะ หมายถึงจำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนะคะ มาดูตัวอย่างการหากรนของสามและห้านะคะ วิธีทำเลยนะคะจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามนะคะ ก็จะได้แก่ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ นะคะ แล้วก็จุดๆๆตรงนี้แปลว่ายังไปได้อีกนะคะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของห้านะคะ ก็ได้แก่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แล้วก็จุดๆๆนะคะ สามารถ หาไปได้อีกนะคะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมของสามและห้าได้แก่อะไรเอ่ย นี่เลย เห็นไหมคะ ผลคูณร่วมก็คืออะไรคะ ของทั้งสองจำนวนนี้เป็นไงคะ ต้องมีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นผลคูณร่วมของสามและห้าก็ได้แก่ สิบห้า และ สามสิบ แล้วก็จุดๆๆไปนี้นะคะ แปลว่ามันสามารถมีนะคะ มีอีกนะคะ ซึ่งผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของสามและห้าก็คือ สิบห้า นั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ กรณก็คือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดดังนั้นนะคะ เราหาแค่สองตัวสามตัวก็ได้แล้วนะคะ ในณที่นี้ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของสามและห้าก็คือ สิบห้า ดังนั้นกรณของสามและห้าก็คือ สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไป สอง การหากรณโดยการแยกตัวประกอบ ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนวิธีการแยกตัวประกอบไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยมาใช้ในการหากรณนะคะ หลักการในการหากรณนะคะ โดยการแยกตัวประกอบตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป หนึ่งเลยนะคะ แยกตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับที่ต้องการหากรณแต่ละจำนวน สอง พิจารณาตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมของจำนวนนับที่จะหากรณตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป สาม พิจารณาตัวประกอบเฉพาะเดี่ยวๆ สี่ นำตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมที่ได้จากข้อสองทั้งหมดนะคะ และตัวประกอบเฉพาะเดี่ยวๆที่ได้จากข้อสามทั้งหมดมาคูณกัน และห้า กรณก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณในข้อที่สี่นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย หากรณของ หก สิบหก และ ยี่สิบสี่ นะคะ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีทำเลยนะคะ เราก็นำจำนวนแต่ละจำนวนนะคะ มาแยกตัวประกอบ อย่าง หก นะคะ เราก็แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรคะ สองคูณสาม สิบหก แยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสองคูณสองคูณสอง และ ยี่สิบสี่ แยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสองคูณสองคูณสาม นะคะ ดังนั้นกรณของ หก สิบหก และ ยี่สิบสี่ ก็คือ สองคูณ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 สาม ก็เท่ากับ สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ อย่างตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะ ที่เอามามีสองอยู่สี่จำนวนด้วยกันนะคะ เรานับอะไรคะ นับตัวที่ซ้ำแบบนี้มาหนึ่ง อันนี้มาหนึ่ง และที่ซ้ำตรงนี้นะคะ มาอีกหนึ่ง และก็ตัวที่เหลือหนึ่ง สองก็มีสี่จำนวนนะคะ แล้วสามก็คือที่ซ้ำเนี่ย เราก็เอามาแค่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อไป สาม การหากรณโดยการหาร หลักการในการหากรณโดยการหารจำนวนสองจำนวนขึ้นไปนะคะ หนึ่งเลยเลือกตัวหารโดยเลือกจากจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วม อย่างน้อยสองจำนวนที่ต้องการหาร ซึ่งอาจมีหลายจำนวนให้เลือกจำนวนใดไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ย้ำเลยว่าเราต้องเลือกอะไรคะ เลือกจำนวนเฉพาะนะคะ สอง นำตัวหารที่ได้จากข้อหนึ่งมาหารอย่างน้อยสองจำนวนที่ต้องการ สมมุติมีสามจำนวนใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำมาหารเนี่ยอย่างน้อยหารลงก็คือสองจำนวนนั่นเองนะคะ สาม หารต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมของสองจำนวนใดๆที่ต้องการหารมาหารได้อีกจึงยุติการหาร สี่ กรณก็คือผลคูณของจำนวนเฉพาะที่นำไปหารในแต่ละขั้นตอนและจำนวนที่เหลือจากการหารทั้งหมดนั่นเอง นักเรียนดูตรงนี้นักเรียนอาจจะงงๆอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นข้อความเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ หากรณของ สิบสี่ ยี่สิบแปด และ สามสิบห้า อันนี้เราใช้วิธีการหารใช่ไหมคะ ในการหารเนี่ยเราก็ใช้วิธีหารอะไรคะ หารสั้นนั่นเอง นี่เลยวิธีทำ เราก็ตั้งเหมือนกันเลยนะคะ กับการหาหรมก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ นี่เลย สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า นะคะ แล้วก็เครื่องหมายหารอะไรเรียบร้อย สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า ใช่ไหมคะ เราก็ดูเลยว่ามีจำนวนเฉพาะใดที่สามารถหารทั้งสามตัวนี้ได้ลงนะคะ ณ ที่นี้ก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ เราก็นำเจ็ดนะคะมาหารทั้งสามจำนวนนี้นะคะ โดยเริ่มจาก สิบสี่ ก่อนนะคะ สิบสี่ หารด้วยเจ็ดก็เท่ากับสอง ยี่สิบแปด หารด้วยเจ็ดก็เท่ากับสี่ สามสิบห้า หารด้วยเจ็ดเท่ากับห้า จากนั้นนักเรียนดู สอง สี่ และห้า นะคะ ว่ามีจำนวนเฉพาะใดที่สามารถหารลงตัวบ้าง ซึ่งนะคะการหากรณเนี่ยเราสามารถหารสองจำนวนได้นะคะ ก็คืออย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ มีสอง มีสี่ มีห้า นักเรียนสามารถหาจำนวนเฉพาะใดก็ได้ที่สามารถหารสองในสามตัวนี้ลงนะคะ อย่างข้อนี้เรานำสองมาหารนะคะ ซึ่งสองหารสองและสี่ลงตัวนะคะ เราก็หารได้เลย สองหารด้วยสองก็เท่ากับหนึ่ง สี่หารด้วยสองก็เท่ากับสอง ส่วนห้านะคะ สองหารไม่ลงเราก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเขานะคะ ทีนี้เราก็ดูได้เลยว่าหนึ่ง สอง ห้า ตรงนี้นะคะ ไม่มีจำนวนเฉพาะใดที่หารสามตัวนี้ลงแล้วนะคะ แปลว่าเราก็อะไรคะ ยุติการหารได้เลยนะคะ ดังนั้นกรณของ สิบสี่ ยี่สิบแปด และ สามสิบห้า คืออะไรคะ เจ็ดคูณสองคูณหนึ่งคูณสองคูณห้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ กรณนะคะให้นักเรียนนำเนี่ยจำนวนทั้งหมดเลยนะคะ มาคูณกันนะคะ แล้วตอบเป็นกรณนะคะ เราจะดูเนี่ยง่ายๆเลยเป็นรูปนะคะ รูปตัว L นั่นเองนะคะเนี่ยเอาหมดเลยหน้าเครื่องหมายหารแล้วก็ผลหารที่ได้นะคะมาคูณกันก็จะได้เป็นคำตอบของกรณนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะคุณนุชก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเราก็ทบทวนกันเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนก็ลองกลับไปดูในแบบฝึกหัดนะคะว่านักเรียนทำได้ถูกหรือไม่ถูกตรงไหนนะคะไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเราจะมาเจอกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ